อันนี้จะมารีวิวดอกคว้านรูขยายรูนะครับ ไม่ได้ใช้เจาะนะใช้ขยายแบบมีรูตรงกลางนะครับ ตัวนี้ไม่มีคม คมมันอยู่ที่ขอบรูนี่ฮะ เออคมมันอยู่ที่ขอบรู ใช้สำหรับงานอลูมิเนียมเป็นหลักนะฮะ อันนี้จะลองงานให้ดู อันนี้ก็ อลูมิเนียม หนาสองมิล มาดูกัน โอ้ ได้รู taper เลยรวดเร็วไอ้รุ่นนี้ดีตรงที่คมมันเป็น คมมันจะทนทานกว่าดอกคว้านรูทั่วไปเพราะว่าคมมันเป็น องศาตัดนะครับ มันไม่ได้เป็นคมแบบเฉียง แต่ว่ามันจะคว้านได้แค่ระยะหนึ่ง ที่สองนี้เราจะมาลองกับเหล็กนะครับ เหล็กกล่องสองมิลนะฮะ ก่อนอื่นเลยควรจะหยอดน้ำมันถ้าใช้งานกับเหล็กหรือสเตนเลส เพื่อลด ความสึกหรอของดอก ทีนี้ตัวนี้เอาไว้ใช้กับอลูมิเนียมนะครับแต่อันนี้ลองให้ดูเฉยๆว่ามันจะได้ไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ได้เว้ย ดูไหมครับ ใช้ได้อยู่ ลองรูใหญ่ๆหน่อย โอ้โห เฮ้ยเจ๋งว่ะ เจ๋งกว่าที่คิดนะครับ ใช้ได้นะ ข้อดีของไอ้ดอกแบบมีรูตรงกลางคือคมมันจะทนกว่าไอ้แบบสามฟันนั้นนะฮะ ไม่รู้โอ้โห เชี่ยเฟี้ยวอ่ะ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลยเอามา ใช่ไหม โอ้โห ใช้ได้ โอเคนะครับผม ที่ลองกับเหล็กแล้วถือว่าใช้ได้ ทีนี้เราจะมาลองกับสเตนเลสบ้างนะครับสามศูนย์สี่นะสองมิลไม่ได้ชุบแข็งพวกนี้ใช้กับงานชุบแข็งไม่ได้นะครับ ลองดู น่าจะลอง ไม่เข้าเดี๋ยวลองอีกรูนึงนะครับ สรุป กับงานสเตนเลสไม่ work นะฮะ ตัวดอก ขี้ไม่ออกอ่ะมันจะเข้าแต่ว่า ไม่ work ครับ